ดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยกลับมาพบกับช่อง beeby Chan อีกแล้วนะคะ ดูสิว่าเราถ่ายอะไรอยู่ อันนี้เนี่ย เห็นใช่ไหมคะว่า คนที่อยู่ในรถเขาโพสท่าด้วย แต่เราก็สามารถขับได้ปกติเลยนะ เพราะว่าอะไรน่ะเหรอ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ นี่ค่ะยังค้างท่าเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวทำให้เป็นการเป็นยืนเหมือนเดิมก่อนเนาะค่ะ เราเนี่ยก็กดเมนูนะคะ กด Chara Edit Item Edit กดโพสเลยค่ะ อยากได้โพสแบบไหน แต่แนะนำให้เป็นโพสยืนนะคะ อย่างเช่นลองเอาท่านี้ดี แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาขับ ขอเลื่อนมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็กดถอยหลังเพื่อให้มันดูตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดเมนู Chara Edit Item Edit ค่ะ อันนี้กด Pose Mode อยู่นะคะ อยู่ตรงนี้ตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงไปค่ะ ไปที่ Character Position นะคะ แล้วก็กดลงค่ะ กดลงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ตำแหน่งที่ต้องการค่ะ สามารถเลื่อนขยับนิดนึงก็ได้นะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามารถขับปกติได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ง่ายนิดเดียวเนาะ ท่าสวยๆแล้วค่ะ นี่ท่าสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ยังไม่เคยลองนะคะ ถ้าสมมุติว่าให้คนอื่นมาขับรถกว่าเราด้วยนะคะ แล้วก็ให้ตามมาเนาะ แล้วก็ให้ตามมาตรงนี้เลย อันนี้ลองมานะคะ อ๋อ ไม่ได้กดนี้ โอเคค่ะ ต่อไปแล้วก็กดท้ายด้วยค่ะ เราแค่จะเห็นตรงนี้เอง อุ๊โอ้ แล้วก็